2 ปอนด์ 2.2
ครับภูกิจพามประยูนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ มาอีกแล้วนะครับทางด้านของพันตำรวจโทสุทธิชัยเทียนโพครับ
ครับ
รองผู้กำกับรองผู้กำกับสืบ จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ซึ่งเราจะมีงานใหญ่วันที่ 31 มกราคมนะครับในปีหน้านี้ครับจัดมวย
ถูกต้องครับ
ที่ยิ่งใหญ่ครับก็อยากให้มีรักแฟนมวยของชาว จังหวัดภูเก็ตนี่มาดูกันเยอะๆครับ
ครับ
จะเจอกับเราครับมิสเตอร์ปองและสมจิตจงจอหอในงานนั้นด้วย
แน่นอนแน่นอนแน่นอนนะครับแล้วก็มีคู่มวยแหม่ค่าตัวรวมกันใน2.4 ล้านเลยนะครับ
ครับ
ฉลามเจอกับช่อฟ้าครับเสกสรรเจอกับธนนชัยครับรถถังเจอกับยอดเหล็กเพชรอย่างนี้ฮะคมปตักเจอกับวรวุฒินะฮะ
ไม่หาดูยากครับมวยต่างจังหวัดจัดมวยระดับเงินล้านแบบนี้ครับ เฉพาะค่าตัวนี่2 ล้านกว่าบาทแล้วครับ คู่นี้มาดูคู่นี้ก่อนครับแสนชัยยอดมวยแห่งสยาม
เจ้าตัวก็ แหม่ในวัย39 ปีนะครับแสนชัยครับ
ก็เป็นพี่ใหญ่ของวงการแล้วครับตอนนี้ สำหรับมวยไทย
คือ พอประกาศตัวแสนชัยออกมาเนี่ยชาวต่างชาติลุกขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ถ่ายรูปพรึบพับพรึบพับบันทึกวิดีโอไว้เลยนะครับ
แน่นอนครับ
เพราะว่าเขาให้ความชื่นชมกับแสนชัยเป็นอย่างมากครับ
ครับด้วยฟอร์มการชกด้วยจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือด้วยความเป็นยอดมวยของเขาไปสัมมนาต่างประเทศแต่ละครั้งนี่โอ้โหไม่ซ้ำหน้าครับ
อะไรฮะ
คนดูไม่ซ้ำหน้า
โอเคครับพอยังชั่วหน่อยฮะ
ครับ เขาไปไม่ได้เอาเมียไปด้วย นะฮะก็คิดดูแล้วกันฮะ
<laughs> ไม่ซ้ำหน้าจริงๆ
ครับ
เดินเข้าหาครับแสนชัยครับ แม่วันนี้มาด้วยความสุขุมคัมภีรภาพครับแสนชัยครับ ในวัย39 ปีนะครับแข้งซ้ายครับ เกิดมาเพื่อจะเป็นนักมวยเลยนะครับแม้ว่ารูปร่างแกน่าจะเป็นนักยกน้ำหนักมากกว่า
ครับตัว มะขามครึ่งข้อฮะ
ครับ
แต่พอชกมวยแล้วเนี่ยตัวสูงก็ไม่สามารถทำอะไรแกได้ด้วยความเป็นยอดมวยด้วยความที่รู้จังหวะ จะโครนการฝึกซ้อม อย่างประสบการณ์อย่างเหนียวแน่นนี่ฮะลูกถีบลูกอะไรดูแล้วเนียนตาสบายตาครับ
ครับ เดินเข้าหานะครับแม่เอาอุ้ยแข้งซ้ายครับ ซ้ายธรรมชาตินะครับแต่ว่าแสนชัยนี่เป็นคนที่ออกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
ครับ
สองแข้งสองกาดครับ
มวยจังหวะฝีมือออกชิงออกก่อนนี่ถือว่าได้เปรียบครับนี่ฮะดูครับ ชิงเขาเรียกว่าวิธีการทำให้คู่ต่อสู้ปวดหัวคือชิงจังหวะ การเข้าทำก่อน แล้วป้องกันตัวเองได้ดีด้วยนี่ฮะมี1มี2มี3ตามอย่างเงี้ย
ครับ
คู่ต่อสู้ก็ปวดหัวครับ
ครับวินาที
ไมเกรนขึ้นนะฮะ
ใช่วินาทีทองครับ
บางคน ก็กินพาราขึ้นไปก่อนก็มี โอ้ยเอ้ายังไงฮะโอ้ยเจอเข่าเขาลิ้นคลุยเจอเข่าเขาลิ้นคลุย
โอ้โหลิ้นปี
โอ้ยไหวไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วมั้งครับ
เรียบร้อยสิครับอย่างนี้
โอ้โห
8 9เรียบร้อยครับนี่ แฟนมวยกรี๊ดกราดครับโอ้
ไฟนี้เป็นที่เรียบร้อย
แสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
โอ้โห แม่จบเร็วครับ
1-2แล้วแทงเข่ามาดูภาพช้าครับ
เนี่ยครับ
ลำตัว
เรากำลังพูดถึง
นี่แหละฮะ
ลูกติดตามของแสนชัยครับ
ครับ
เป็นนักมวยที่มีลูกติดตามดีมากวินาทีทองครับ
1
โอ้แทงซ้ายลูกนี้จุกเลยครับ
ต่อยสิปุ๊บแทงเข่าตามโดยที่คู่ต่อสู้กำลังจะหายใจออกพอดีเฮือก เรียบร้อยครับ
แทง
แทงโดนหัวใจฮะ
แทงเข้าซี่โครงโดนหัวใจครับ จบเร็วเลยนะครับ
สุดยอดนะครับเมื่อกี้โคตรมวยนะครับ เข่าก็แหลมนะฮะเป็นขุนเข่าด้วยนะฮะ
ตอนนี้โซฟีอับดุลเยฟนะครับก็ หายจุกนะครับฟื้นขึ้นมาได้พอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ สามารถทรงตัวในการยืนเพื่อประกาศผลได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวดูการประกาศอย่างเป็นทางการครับ
เอาละครับและแน่นอนนะครับ ผู้ชนะเลิศนะฮะที่สำหรับชิงถ้วยพระราชทานนะครับ70 กิโลกรัมแบบสวนรวมนะครับ The winner is แสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิม from Thailand
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ก็เป็นแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ได้ในยกแรกนะครับ
โคตรมวยแห่งสยามครับแชมเปี้ยน
แม่วันนี้ไทยไฟท์ได้รับพระเมตตา
I kinda like.